โอเคนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ บ้านขนมของเราอาจจะไม่ได้ถ่ายทำนะ แต่ก็คือแบบคือบอก ไอ้นั่นอุปกรณ์ไปหมดแล้วนะคะ ก็เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะนี่
ขอบใจฟลัตเตอร์ชาย ถ้าไม่มีเธอฉันคงแย่เลย ยินดีที่ได้ช่วย เฮ้ผู้อุ้มงาน
นี่
มีนัดกันที่
เออมันจะพังแล้วช่วยด้วย
เรารออยู่
ไปเรื่อ
ข้ารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดูยากลำบาก แต่ข้าจะไม่ขอให้เจ้าทำเลย ถ้าหากข้าไม่มั่นใจว่าเจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้
แล้วท่านมั่นใจจริงๆเหรอคะว่าหนูจะทำได้
ข้าเชื่อ
นี่นะคะได้แล้วนะ
ข้าต้องกลับไปประชุมเชื้อพระวงศ์ที่แคทลอตก่อนแล้วล่ะ เจ้าปล่อยเขาได้เมื่อเจ้าพร้อม
มีแบบเป็นส้มนะคะเพิ่มเติม <laughs> พังเดี๋ยวขอไปแก้นะ นี่ไปแก้มาแล้วนะคะจะดูเละๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะ คลิปหน้าเราจะมาทำช็อกบอลกันนั่นเอง อุปกรณ์นะคะก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้อง Baiwan แน่นะคะ
อยากกลับไปเป็นหิน ก็คือร่าง